สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะสวบเซาหมอม้อยค่ะบื้อ <laughs> มาตื่นมาใส่เลยค่ะ อาหารเช้าสำคัญเสมอนี่พี่น้องเห็นว่านี่แจ่วปลาทูนะคะ Say hi to all my friends from around the world. In this morning I have mackerel sauce, no, mackerel, yeah, spicy <laughs> with บักบวบ แล้วก็หอมสดพี่น้องค่ะมีเป็นผักแบบนี้นะคะ กินข้าวเช้าบำรุงสมองห้าวกับบรรยากาศบ้านทุ่งบ้านนาเหมือนเดิม โอ้บักบวบตื่นเช้ามาก็จัดเลยแม่ กับข้าวเหนียวแล้วติ๊กกี้ไลท์ไม่ได้เอิ้นแม่นอกจอค่ะ เอิ้นคุณแม่ในจอค่ะ <laughs> น้ำแตกจวกๆไอ้บอกพี่บอกน้องว่าบ่ค่อยได้ไลฟ์สดเพราะว่ามาอยู่หน้าสัญญาณมันบ่ดีเด้อพี่น้องเด้ออย่างพี่น้องรำคาญค่ะ I told my friend that not many time to make a stream live because I'm at the farm, my farm not good connection. So just make video clip ให้เป็นคลิปให้พี่น้องเบิ่งย้อนหลังดีกว่าพริกเขียวจับปลาทูเพิ่นกับปลาทูไปย่างก่อนค่ะพี่น้องค่ะ แล้วก็ตำบักพริกตำบักกระเทียม แล้วก็ปรุงรสตามชอบใจเจียวปลาแดกสักหน่อยหนึ่ง อืม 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 <laughs> ขออภัย หมักบวบไม่มีน้ำ อืม อืม มันเป็น เมนูยอดนิยมเลยค่ะปลาทูน่ะ สมัยตะกี้เนี่ยโอ้ย ปลาทูเข่งหนึ่งกินอยู่อาทิตย์ หมดครอบครัว <laughs> แจ่วกับคนน้ำหลายๆ อืม อืม น้ำตาลมาพอกินค่ะหมดครัว ผักตำนิ้น ผักตำลึงนะพี่น้อง ก็จะมาปลูกไว้น้ำหัวอยู่ข่อยมักข่อยกินฮอด <laughs> ตำนินลวกแจ่ว เนาะนี่ เข้ากันขนาด ปลูกผักสวนครัวเป็นหัว อืม แหนบโปพี่น้อง หอมแดงคุณแม่ค่อย ตำบะแหลกขอยำโป๊ะอ่ะ อิ่มแล้วพี่น้องคะขออนุญาตไปอาบน้ำแต่งตัว ไปทำงานตัวเนาะ working girl เนาะพี่น้องเนาะ <laughs> พอกันไหม ยังมาสวยค่ะ คลิปต่อไปก็แล้วกันพี่น้องผู้ใดบ่ได้กดติดตามกดติดตามฝากในเด้อค่ะพี่น้องค่ะ กับเจ้าสวบสดิ่งของเฮาเนาะค่ะเดี๋ยว I have to go for work now, so anyone don't follow me, please follow me. Thank you นะ thank you ขอบพระคุณหลายๆครับบ่ค่อยได้ไลฟ์สดเด้อจ้าเพราะว่าสัญญาณบ่ค่อยดีเนาะพี่น้องเนาะไปพ้อกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย